สบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าคือเคยกับบ่าวบ้านนอก Channel เนาะพี่น้องมื้อนี้บ่าวบ้านนอกสิพามาเฮ็ดพันปลาพันหอย มีหอยแหน่มีปลาแหน่เนาะไปเฮ็ดนำกันแล้วก็กินนำกันพร้อมๆกันเลยพี่น้องไปเลย เนี่ยขั้นตอนนี่ก็ล้างหอยล้างหอยก่อนเนาะมัน หอยก็หอยงามๆพี่น้อง หอยซบนก ผู้ใดเคยกินแหน่ นี่ล้างหอยให้มันสะอาด สะอาดเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้ม หอยก็งามๆพี่น้องมันต้องหน่วยใหญ่ๆ มันมันแซ่บเด้อหอยตัวนี้ผู้ใดเนี่ยเคยกิน บ้านเราเอิ้นว่าหอยซบนกเนาะพี่น้องเนาะแต่ทางฝั่งไทยเขาจะเอิ้นว่าจั่งใดทางกัมพูชาเขาจะเอิ้นว่าจั่งใดเนาะ เรามา ต้มนำกันพี่น้อง ล้างใส่หม้อไปต้มมาเด้ เก็บหอยไปต้มหอยก็โอ้เป็นตาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อ หลังจากเรา สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปต้ม นะดังไฟเตาก็เตาประหยัดพี่น้อง เตาแบบบ่มีควันบางคนก็สิเข้าใจว่าโอ้มันมีไฟอยู่บ่เตานะพื้นคือซ้ำดนแต่ว่าเพิ่นใช้ได้นะพี่น้องเนาะ เตาอยู่เรือนบ่าวบ้านนอก อันนี้ต้มน้ำตาลพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลก่อนเนาะ บัดนี้ต้มหอยสุกแล้ว เลยมาต้มเคี่ยวน้ำตาลก่อน สิเฮ็ดแจ่วหวานเด้กินกับอันพันหอยพันปลา เนาะอันนี้ก็อุปกรณ์เนาะปลานิล มีปลานิลแล้วก็มีผักมีหมากนาวพี่น้อง อันนี้ก็สิตำบักเผ็ดบักเผ็ดใส่สามหน่วยสิบ่ใส่หลายมันเผ็ด มันเผ็ดพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆเนาะตำมันแหลกแล้วก็เอาผักเทียมมาใส่เอาผักเทียมใส่บัดนี้ เทียมก็ใส่สามงิ้ม บ่ใส่หลายอย่ามันมันเผ็ดอีกคือกันนะมันเป็นร้อนเด้ใส่ผักเทียมหลายก็เผ็ด หลังจากนั้นเราก็เอาถั่วดินลงมาตำใส่ เด้ถั่วดินก็ ลง ซื้อถั่วดินห้าพันเด้พี่น้อง ถั่วดินห้าพันถือว่าใช้ได้ตำเทื่อเดียว ตำมันม่นๆมันแหลกๆมันจั่งแซ่บเนาะมันจั่งเข้มข้น เวลาเราปรุงมันจั่งแซ่บ ตำต่อพี่น้องมันยังบ่แหลก มือกล้องก็มือเองเนาะทางถ่ายเองแล้วก็ตำเอง กินเองพี่น้อง มันแหลก นี่น้ำตาลที่เคี่ยวแล้วเรามาตองใส่เนาะ ต้มแล้วก็ตองใส่ เฮ็ดแจ่วเรียบร้อยพี่น้องปรุง ตอนส่วนที่ปรุงก็บ่ได้ใส่หลายพี่น้องมีแต่น้ำปลากับ ผงนัวเนาะบ้านเราเอิ้นว่าแป้งนัวไทยเอิ้นว่าผงชูรสเนาะ ก็มาปรุงเรียบร้อย เดี๋ยวเอาน้ำปลาลงหน่อยหนึ่งเออ ถ้าเราจะใส่บ่หลายน้ำปลาอย่ามันเค็มเด้พี่น้อง ใส่แล้วก็ชิมเบิ่ง จากนั้นก็เอาผงนัวมาใส่เด้อบัดนี้ ผงนัวก็ใส่หลายก็นัวหลายใส่น้อยก็นัวน้อยพี่น้อง อันนี้ใส่ส่ำนี้ถือว่านัวพอดีกิน จากนั้นเราก็ปรุง ชิมเนาะ เอามะนาวมาตัดเล่นหน่อยหนึ่ง ที่ให้มันส้มๆหวานๆเนาะมันจั่งแซ่บ ชิมเบิ่งดูหาพอดี พอดีเป๊ะเลยพี่น้องบ่ต้องยาก ตักบัดนี้ ตักเตรียมสิได้กินแล้วเด้อพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วแจ่วเรียบร้อย หอยก็สิสุกแล้วเด้ในหม้อนะ เด้หน้าตาแจ่วก็เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แจ่วหวาน เนาะถ้าผู้ใดต้องการก็สั่งได้เด้อ มาพี่น้องมากินนำกันบัดนี้ แซ่บๆเผ็ดๆร้อนๆกินตอนสวยๆ ถือว่าหิวข้าวแหน่หน่อยหนึ่งเนาะกินก็กินผู้เดียวเด้อพี่น้อง เอาซื้อมาให้คุณแม่ คุณแม่บ่กินก็เลยว่าบ่าวบ้านนอกจัดเต็มผู้เดียว แซ่บๆพี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ มามามาพี่น้องมา กินพันปลาพันหอย เสียดายแต่ว่าอัน ผู้ถ่ายก็บ่มีเนาะก็เลยว่าตั้งกล้องไว้แล้วก็เลยบ่เห็นโตอันตัวแนวกินเนาะเห็นแต่ตอนกิน ก็บ่เป็นหยังพี่น้องกินนำกันกับบ่าวบ้านนอกถือว่าแซ่บๆปลานิลตัวหนึ่ง ผักขาทองผักนางเลิศ ผักอันหอมเหือดเนาะพี่น้อง ข้าวปุ้น จับเข้าไปซี้นปลาจับเข้ามา นี่ซี้นปลาแบบแซ่บๆ จัดหนักจัดเต็มแบบแซ่บๆนี่หอมเปรย์พี่น้อง ผักเสริมสะระแหน่เนาะ ห่อเข้าไปพี่น้อง ห่อไปคุยคุยแจ่วแบบนี้ เอาแบบแซ่บๆป้อง แซ่บน้ำลายไหลพี่น้อง มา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 กินนำกันเด้อ กินแบบแซ่บๆแบบจุใจเลยพี่น้องกินให้มันเต็มอิ่มสมใจอยากปลานิลหนึ่งโตพี่น้อง ปลานิลหนึ่งโตกับปุ่นกันหนึ่งกิโลพี่น้อง เนาะ เอาแบบแซ่บๆจุใจเลยผักพันใส่ผักก็ราคาถูกๆพี่น้องซื้อพันสองพันก็ได้เต็มถุงยาง สามสิกินผักนางหลอกนางเลิศ นี่เอามากินนำกันพี่น้อง เบิ่งลังเบิ่งปลาบ่าวบ้านนอกแล้วก็มาเบิ่งทางข้างบัดนี้นี่ส่วนอาหารการกินก็มีแต่แบบนี้เนาะมีปลานิลตัวหนึ่งแล้วก็มีหอยถ้วยหนึ่ง เนาะ กินนำกันเด้อ อันคนผู้เดียวกินกินสองอย่างเนาะบ่จักหอยบ่จักปลา จักสิกินตัวใดดี ก็เลยว่าเออ เอาแบบจัดหนักจัดเต็มกันแซ่บๆมื้อนี้ อืมโต คุยใส่เหล้าใส่เหล้าใส่เนาะพี่น้อง บ้านเฮาว่ากิน กินหลายก็ว่าแดกเนาะ แดกแล้วหลายแดกหลายก็ว่าสแต็กอีกแล้วบัดนี้ บ่สุดบ่สิ้นบ่สุดจักเทื่อคำเว้าภาษาลาวอุดมสมบูรณ์พี่น้อง มามามากินนำกัน ถือว่าแซ่บหลายมื้อนี้เนาะมื้อนี้มื้อถือว่า เลิกงานยามดีเด้อมื้อนี้ สิถูกเลขบ่จักเด้อบ่าวบ้านนอกนี่ซื้อเด้อพี่น้องเลขปลา กับเลขหอยบ่ว่าบ่าวบ้านนอกกินปลากับหอยเด้อมื้อนี้มื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสอง มิถุนายนเนาะ เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง หลังจากการกินอันพันปลากับบ่าวบ้านนอกแล้วเป็นจั่งใดถูกอกถูกใจกันอยู่บ่เนาะมีบางคนคิดอยากก็อย่าลืมเด้อพี่น้องซื้อปลาในตลาดก็ได้ปิ้งปลาในตลาดก็ได้เนาะคือบ่าวบ้านนอกกับซื้อปลาในตลาดแล้วก็มาเฮ็ดกินเอง เริ่มจากการเฮ็ด เฮ็ดแจ่วเฮ็ดหยังเฮ็ดเองหมดเนาะพี่น้องมีแต่ซื้ออัน อ่า อุปกรณ์มันมาซื่อๆเครื่องปรุงเครื่องหยังของเรามีแล้วมีแต่ว่าจัด มาจัดเต็มกับ อยู่เรือนแบบ เต็มๆแบบแซ่บๆแบบอิ่มๆนะพี่น้องเบิ่งได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าคิดอยากก็อย่าลืมซื้อมากินพี่น้อง ปลานิล ตลาดหรือว่าปลาทับทิมเนาะ มีขายแถวท้องตลาดบ่ว่าจะเป็นข้าวปุ้นหยังต่างๆเนาะเราก็ซื้อสามารถซื้อได้ตามกับบ้านเรามันมีมีขายอยู่แล้วเนาะ เราก็เลยว่าอืมคิดได้มื้อนี้กินพันปลากันจักบาทก็เลยว่าฝากไว้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบ้านนอกให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่ติดตามแล้วก็ รับชม ก็อย่าลืมกด ติดตามนำพี่น้อง กดกระดิ่งนำพร้อมเพื่อเตือนคลิปหน้าบ่าวบ้านนอกสิพาเฮ็ดหยังสิพากินหยังสิพาไปไสเนาะอย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เนาะ อ่าท้ายสุดนี้ก็บ่มีหยังเนาะขอฝากผลงาน เล็กๆน้อยๆนี่แหละเนาะฝากนำท่านผู้ชมที่ฮักที่เคารพและฮักแพงทั้งหลายเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเตือนคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี